ต้องเล่าจริงๆเหรอพี่ ได้เหี้ย อ่ะก็ได้วะมามา
วัยเด็ก วัยที่เรานั้นถูกปกป้องจากการออกไปเผชิญโลกอันแสนอันตรายด้วยครอบครัวที่อบอุ่น หรือก็อาจจะไม่ เพราะบางทีพวกเขาก็อาจจะกลัวที่จะให้เราในตอนนั้นที่ยังไม่พร้อมทั้งด้านร่างกาย และที่สำคัญที่สุด แต่เราในวัยนั้นไม่เคยคิดถึงมันเลย จิตใจ มันเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นมักจะเก็บงำมันไว้ตลอด แม้แต่ตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากจะอธิบายคงจะมีเพียงแค่บางคนหรือบางสิ่งเท่านั้นแหละที่เราพร้อมจะเปิดใจระบายความรู้สึกที่อัดอั้นมากมายออกมา ภายในโลกที่ยิ่งเติบโตเท่าไหร่เราก็จะได้รู้ว่ามันไม่ได้สวยงามเหมือนดั่งภาพในจินตนาการ สิ่งนั้นมันก็คือ โอเว่น เด็กแหย่ธรรมดาไร้เพื่อน ที่มีพ่อแม่ผู้เคร่งครัด แม้แต่เวลาไปกลับบ้านก็จะถูกจำกัดเอาไว้ตามกฎที่ตั้งไว้ภายในครอบครัว พ่อแม่ของเขามักจะไปรับไปส่งอยู่เสมอ จนทำให้แม้แต่จะออกไปเล่นข้างนอก เขาก็ยังทำด้วยตัวเองไม่ได้เลย แต่ตัวเขานั้นก็ไม่เคยได้มีปัญหาอะไรกับมันหรอก จนกระทั่งจู่ๆบางสิ่งก็ดึงดูดสายตาของเขา ในวันนั้นรุ่นพี่คนหนึ่งในโรงเรียนของเขาก็ชวนไปดูทีวีซีรีส์ที่บ้าน นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสยองที่สำหรับผมแล้วมันยังคงหลอกหลอนตัวผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ ทุกคนคงเคยได้พบเจอกับอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันแทบจะกำหนดชีวิตวัยเด็กของคุณไปเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรแบบนี้
เราจะขอคั่นรายการนี้เพื่อนำท่านสู่เคอร์เรเจ้าตูบจอมขลาด
หรือถ้าเป็นพวกเด็กผู้ชายก็คงต้องเป็นซีรีส์พวกนี้ ไม่ก็พวกอะไรที่เท่ๆคูลๆแบบเนี้ยนะ ที่ถ้าเป็นสมัยนี้เหรอ เอ้ย ช่างแม่งเหอะ พวกเราทุกคนก็คงเคยผ่านช่วงวัยที่มีเวลาค้นหาสิ่งที่เหมาะกับตัวเองมากมาย เริ่มได้รับช่องทางที่สะดวกมากขึ้นในการรับชม และส่งต่ออะไรแบบนี้ได้อย่างมีอิสระค้นพบในสิ่งที่รักที่ชอบ นอกจากเพราะว่ามันคือสิ่งที่เรารักแล้วเนี่ย สักวันเราก็จะได้เอาไปอวด หรือไม่ก็เอาไปคุยกับใครสักคนหนึ่งคนที่ชอบมันเหมือนกับเราด้วย ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะไม่รู้จากมันเองแต่แรกหรอก อย่างวิดีโอนี้ที่คุณอาจจะไม่รู้จักหนังเรื่อง I Saw the ที วี Glow เลยก็ได้ แต่ครั้งนี้ผมจะทำให้คุณเห็นถึงความน่าหลงใหลที่วัยเด็กเราทุกคนนั้นได้พบเจอ และความน่ากลัวที่เราไม่สามารถทิ้งเรื่องราวนั้นไปจากความทรงจำได้ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้จะไม่มีการ spoil context เนื้อหาของหนังเรื่องนี้แต่อย่างใด แต่เราจะทำให้คุณนั้นเข้าใจในสิ่งที่หนังนั้นต้องการจะสื่อสารที่สุด เพราะทุกคนล้วนมีวัยเด็กที่เคยผ่านมา
ตอนเด็กมึง <laughs> ดูการ์ตูนพวกนี้เหรอสตีฟ
ก็ใช่ดิพี่ก็ปกติผมอยู่กับญาติใช่ป่ะเขาเขาเป็นผู้หญิงกันหมดอ่ะผมก็เลยต้องดูตามอะไรเงี้ย
โอ้โหแล้วตอนนั้นเรียกว่าไงวะ มัน enjoy ไหมสำหรับมึง
ก็ ก็มันผมชอบนะเว้ยตอนนี้ก็ชอบอยู่คือแบบซื้อนู่นซื้อนี่เต็มบ้านเลยอะไรที่เกี่ยวกับบาร์บี้เนี่ย
โอ้โห แล้วถ้าเป็นตอนเนี้ยมึงยังชอบอยู่ไหม
แบบอ่า จะว่ายังไงดีวะอ่า ก็ถ้าหลังๆวันนี้ก็ มัน มันรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วว่ะ
และเพียงไม่นานหลังจากที่โอเว่นได้นั่งดูทีวีซีรีส์เรื่องนี้ เขาก็ตกหลุมรักมันแทบจะในทันที The Pink Opaque Show ที่ถ้าให้เทียบดูมันก็แทบจะเป็นสูตรเดียวกับสาวน้อยเวทมนต์ในฝั่งของตะวันตกนะ แต่เด็กผู้ชายอย่างเขาเนี่ยก็ลุ่มหลงและหมกมุ่นกับมันเอามากๆ ไม่ต่างจากแมดดี้ที่แนะนำเรื่องราวสุดพิเศษนี้ให้ แต่การที่จะแอบไปดูทีวีที่บ้านของรุ่นพี่ทุกอาทิตย์นั้นยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว พวกเขาจึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ดูมันอีกครั้ง และนั่นก็ได้ปลูกฝังบางอย่างให้กับเขา
I watched these tapes over and over again, but they never got old.
ตอนนั้นผมจำได้เลยนะว่าสิ่งที่ผมดูตอนเด็กๆ มันทำให้ผมมีความสุขมากแค่ไหน ไม่ใช่ตัวโชว์มันหรอกที่มันดีอะแต่การที่ผมกับญาติๆที่ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกันเนี่ย ได้มานั่งคุยกันในภาษาเดียวกัน ที่ไม่มีใครเข้าใจนอกจากพวกเราเอง หลังจากที่ได้นั่งเปิดแผ่นบาร์บี้ดูกัน ที่เชื่อผมเถอะว่าถ้าไปถามชายแท้ที่ไหน ก็ไม่มีใครอยากจะไปเปิดดูมาแล้วหรอก นอกจากจะเอาไปแอคใครอะนะ แต่มันก็ทำให้ในตอนนั้นผมรู้สึกได้ถึงความพิเศษในโลกที่เหนือจินตนาการ
You're like me. You're special. We are the pink opaque.
แต่มันกลับไม่ใช่โลกที่ผู้ชายอย่างผมเขาจะยอมรับกันนะนะ พอโตมาอีกสักพักหนึ่งผมก็โดนจับเข้าโรงเรียนชายล้วน สถานที่ที่ได้เปลี่ยนชีวิตผมไปอีกครั้ง ผมได้พบกับสิ่งที่เด็กสมัยนั้นนิยมดูกัน ไม่ว่าจะเป็น Undertale Creepypasta Purger ใน YouTube หรือไม่ก็สิ่งที่แม่งหลอกหลอนวัยเด็กกูอย่าง Five Nights at Freddy's อะนะ
สวัสดีครับครับผมผมแบ็กกาโมเกม caster วันนี้จะมา cast เกม Five Nights at Freddy
แล้วก็อนิเมะแบบนี้อะนะ โอเค ตอนแรกผมก็ไปดูเพราะมันบอกว่าเรือสวยเรือสวย ผมก็คิดว่ามันเป็นเมะแข่งเรือไง ไอสัตว์ กูโดนหลอก แต่ก็ช่วงเวลานี้แหละ ที่ตัวผมนั้นได้สนุกไปกับการผจญภัยในรั้วโรงเรียนใหม่ ที่มันไม่ต่างจากการไปอีกโลกนึงเลย แต่ในขณะเดียวกันนั้น มันคือจุดเริ่มต้นของความห่างเหินของผมกับครอบครัว ช่องว่างนี้มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนั้นถึงแม้ว่าผมจะอยู่บ้านเดียวกัน แต่ก็แทบไม่ได้คุยอะไรกันเลย แล้วก็พอฟังมาถึงตรงนี้ ทุกคนก็คงพอรู้แล้วว่าผมที่อายุ สิบสาม ปี ผู้อยู่ในวัยกำลังค้นหาตัวตนอีกครั้งนั้น ผมก็พยายามลองทำอะไรหลายๆอย่าง ที่มันอาจจะดูแปลกไปจากคนอื่น และในขณะเดียวกัน ที่คิดว่าผมเข้าใจความรู้สึกตัวเองแล้วว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรในตอนนั้น ผมก็เริ่มที่อยากจะเข้าใจในตัวของคนอื่นมากขึ้น ผมนั้นเลยพูดน้อยลง จนทำให้เพื่อนที่มีอยู่ในโลกความเป็นจริงแม่งลดน้อยลงเรื่อยๆ ผมก็พอรู้ตัวอยู่แล้วว่าตอนนั้นผมเบียวชิบหายเลย แต่ว่าก็เพราะช่วงเวลานั้นแหละมั้งครับ ผมก็เลยได้เจอกับเพื่อนหรือคนแปลกหน้ามากมาย ที่เราไม่ได้เห็นหน้ากันด้วยซ้ำผ่านไอ้สิ่งสิ่งนี้ ในอีกฝั่งหนึ่ง พี่แดนคนที่สัมภาษณ์ผมนั้น เขาได้เติบโตมากับ twinpeaks ของ davidlynch สิ่งที่เคยเป็นความบันเทิงสุดมืดมนในวัยเด็กของเขา ถึงจะเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และได้ดูหลังจากนั้นไม่ถึง ห้า ปี ตัวพี่เขาก็เฝ้ารอมันให้มันกลับมาอีกครั้ง จากตอนจบของซีซั่นสอง ที่มันค้างเติ่งอยู่แบบนั้นไม่นาน ยี่สิบ ปี และตัวผมที่ตามดูมันทีหลังผ่านแอปสตรีมมิ่งเนี่ย ก็ทำให้รู้เลยครับว่าตอนจบของมันแม่งทำแฟนคลับทรมานขนาดไหน ได้แต่นั่งตั้งทฤษฎี ผูกโยงเรื่องราวต่างๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็เดาอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะบางคนก็เฝ้ารอมันกลับมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ หรือคนที่เฝ้ารอก็อาจจะจากไปก่อนที่จะได้เห็นมันกลับมาอีกแล้ว
ผมบอกทุกคนไปเลยนะเว้ยว่าแบบแม่งเรื่องเนี้ยแม่งโคตรเป็นผมเลยแต่ไอ้แค่พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อแบบว่าคือคือชีวิตของตัวละครหรืออะไรพวกเนี้ยแม่งมันมันแทบจะเป็นผมหมดเลยเว้ยคือมันมันมีเรื่องหนึ่งแบบอันนี้ผมไม่ค่อยเล่าให้ใครเท่าไหร่แต่ จะเล่าก็ได้ว่าคือช่วงหนึ่งเว้ยตอนแบบผมอายุแบบสิบสามสิบสี่อย่างเงี้ยผมเคยเป็นแบบหมอดู Discord อะ
ฮะ ตอนนั้นมึงสิบสามเป็นหมอดู
เออเนี่ยเนี่ยนี่เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ดูนี่ผมมีเพจดูดวงด้วยนะเว้ยตอนนั้นอะไอตอนนั้นผมแบบไปเจอคนเยอะมากเลยเว้ยที่ ไอเชี่ยเข้ามาแบบเข้ามาคุยนู่นนี่นั่นแบบปรึกษาปัญหาชีวิตกับกูอะเพราะว่าเหมือนผมเป็น safe zone ให้เขาอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้ว ตอนนั้นมึงมองว่าไอ้ที่เป็น safe zone อะสำหรับมึงอะมันคืออะไรวะ
ก็ ในวัย สิบสี่ ปี ตอนที่ผมคิดว่าตัวเองเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวของผมหมดแล้ว มันทำให้ผมมานั่งจิตตกกับอะไรหลายๆอย่าง เพราะรู้สึกว่าไม่มีใคร เข้าใจในตัวผมกลับบ้างเลย แล้วก็ยังมีปัญหามากมายที่ผมแบกรับจากคนอื่นที่อายุมากกว่าผมเป็น สองสาม เท่า ซึ่งตัวผมนั้นก็ผูกปัญหาอะไรแบบนี้เข้ากับตัวเองมากเกินไป แต่มันก็ยังมีอยู่ที่ที่หนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่าตัวเองยังมีตัวตนอยู่ นั่นก็คือสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง การที่ผมอยากจะเป็นใครก็ได้ พยายามตามกระแสว่าคนแต่ละกลุ่มชอบอะไร เพื่อที่จะได้ไปคุยในภาษาเดียวกับพวกเขา มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้เป็นส่วนหนึ่งของอะไรสักอย่าง แต่ก็เพราะอย่างนี้นี่แหละ มันเลยทำให้ตัวผมนั้นไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆ ในที่สุดผมก็ได้เจอมันสักที สังคมที่พร้อมโอบอุ้มอารมณ์ที่ไม่มั่นคงของเด็กในวัยนี้ มันเป็นที่ที่ผมได้เจอกับผู้คนมากมาย ที่พูดคุยในเรื่องที่เฉพาะมากๆ จะพูดอะไรเบียวๆก็ไม่มีใครเหยียดหรือมาล้อกันเลย อ่า ก็แค่ตอนนั้นแหละนะกลุ่มพวกเนี้ย แต่ว่าพอช่วงเวลานี้นี่แหละ ที่มันได้เริ่มสอนบางอย่างให้กับผม ทั้งการรับมือกับความรู้สึก การเข้าใจเรื่องการเข้าสังคมต่างๆ แต่ผมก็อยู่กับมันได้ไม่นานหรอก เพราะว่าทุกคนก็ต้องโตขึ้นแหละเนาะ phoebebridgers นักร้องนักแต่งเพลงอินดี้โฟล์กชื่อดังในยุคสมัยที่เพลงป๊อปและฮิปฮอปนั้นกำลังครองชาร์ตเพลงโลกอยู่ แต่ตัวเธอที่มีความหลงใหลในเพลงโฟล์กนั้นก็ได้พัฒนาตนเองจนกลายเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญที่ทำให้เพลงโฟล์กนั้นได้กลับมามีความนิยมอีกครั้ง ตัวเธอนั้นมีอิทธิพลทั้งในด้านงานเพื่อสังคมมากมายและงานเพลงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพอย่างอัลบั้ม Stranger in Alps งานเดบิวต์ของเธอนั่นเอง ที่เล่าเรื่องราวการก้าวผ่านความทุกข์ไปอย่างช้าๆ และมีเพลงดังอย่าง Scott Street Motion Sickness และงาน Masterpiece ของเธอในอัลบั้มชุดที่สอง อย่าง Punisher ที่ผมคงจะอธิบายเพลงดังของงานนี้ไม่ได้หรอกนะ เพราะผมอยากให้ทุกคนได้ลองฟังตั้งแต่แทร็กแรกยันจบดู ทุกคนก็จะได้เห็นสิ่งที่ฟีบี้ได้รับรู้และเข้าใจในการแก้ปัญหากับตัวเองมากขึ้น เพราะถ้าอัลบั้มแรกมันเปรียบดังการเข้าใจในความเจ็บปวดภายในจิตใจของตัวเธอ อัลบั้มนี้มันก็เปรียบเสมือนการเยียวยาความเจ็บปวดในจิตใจนั้น และไม่นานนัก เธอก็ได้กลับมาร่วมงานกับ Sloppy Jane วงดนตรีของเธอในช่วงสมัยที่เธอยังอยู่ high school และก็ได้ร่วมร้องเพลงเพลงหนึ่งด้วยกัน Claw Machine ทุกอย่างมันเกิดขึ้นและถูกทำลายลงเพราะตัวเธอ ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ เธอแค่อยู่ตรงนั้นพอดี จุดที่ทุกอย่างมันดิ่งลงเหว เพราะโอเว่นนั้นก็ไม่ต่างจากเพื่อนเพียงคนเดียวของเธอ เพื่อนที่ทิ้งเธอไป แต่พอฟังเพลงนี้ดีๆ ผมก็คิดไปถึงชีวิตตัวเองเหมือนกันนะ ผมมีเพื่อนสนิทมากมายที่หายจากกันไปตามกาลเวลา อาจจะเพราะว่าความชอบมันเริ่มไปกันคนละทาง จนเข้ากันไม่ได้แล้ว เราอาจจะไม่ได้สนใจคนอื่นขนาดนั้นจริงๆก็ได้ บางทีอาจจะคิดแต่ว่าอยากจะให้คนรอบข้างเข้าใจในตัวเรา จนลืมไปว่าเราต้องเข้าใจพวกเขาด้วย ตอนนั้นผมที่คิดแบบนั้นก็เลยแยกตัวออกมาจากสังคมเหล่านี้ แต่เอาจริงๆแล้ว เหมือนตอนนั้นผมพยายามหนีจากมันมากกว่า จนกระทั่งผมนั้นได้กลับไปดูการ์ตูนพวกนั้นอีกครั้งหนึ่งที่มันเคยเป็นโลกทั้งใบให้กับผม แต่พอมาดูอีกครั้งจากที่ผมสามารถดูมันได้ตลอดดูซ้ำได้เช้าเย็น แต่ว่าตอนนี้มันกลับไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วเมื่อเราเติบโตขึ้น โลกก็จะทำร้ายเรามากขึ้นเช่นกัน เหมือนกับการที่ความเป็นเด็กของเราในตอนนั้น มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งเราก็ทำได้แต่จดจำภาพของตัวเองในตอนที่ยังคลั่งไคล้อะไรแบบนั้นอยู่ กดมันเอาไว้ให้ลึกอยู่ในใจ ระหว่างที่ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่จะย้อนกลับไปถึงความรู้สึกแบบนั้นได้อีกแล้วเจนเชิญบรุนได้เขียนบท I Saw the ที วี Glow ในช่วงการบำบัดฮอร์โมน Replacement Therapy หลังจากที่เปิดเผยว่าตัวเขานั้นเป็น Transgender โดยในตอนนั้นเขาบรรยายไว้เลยเหรอว่ามันเป็นหายนะครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา ซึ่งไอตอนที่เจนเขียนเรื่องนี้นั้น ก็ได้แรงบันดาลใจจากทีวีซีรีส์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อย่าง Buffy the Vampire Slayer ซึ่งมันก็เป็นซีรีส์ที่เขาใช้มันในการเยียวยาตัวเอง เช่นเดียวกับที่ได้ถ่ายทอดไปในตัวละครของโอเว่น และที่สำคัญที่สุดให้กลิ่นไอความเป็น horror ต่างๆภายในเรื่อง มันก็เกิดจากฝันร้ายต่างๆ ที่มันยังวนซ้ำอยู่ในหัวของเจน โดยเอาจริงๆแล้ว มันก็ก่อเกิดมาจากทีวีซีรีส์อีกอันหนึ่งด้วยเนี่ยสิและแล้ว ยี่สิบห้า ปีหลังจาก twinpeaks ซีซั่นสองจบลง สิ่งนี้ก็ได้เกิดขึ้น ในที่สุดลุงลิ้นก็ได้พาซีรีส์สุดโปรดของทุกคนกลับมาอีกครั้งในชื่อ Twin Peaks The Return ที่มันทำให้ทุกคนนั้นตื่นเต้นและตั้งตารอที่จะได้ดูผลงานชิ้นนี้อีกครั้ง การกลับมาครั้งนี้ของตัวละครแต่ละตัวก็เปลี่ยนไปจากเดิมตามอายุจริงๆของตัวนักแสดง จากตอนนั้นบางคนก็ยังเป็นแค่วัยรุ่น ตอนนี้คงเติบโตมาทำงานและรับผิดชอบชีวิตอะไรต่างๆมากมาย จนหลายคนคงแทบจะลืมมันไปกันหมดแล้ว แต่สำหรับ twinpeaks มันจะอยู่ในความทรงจำของผมและทุกคนที่ได้ดูมันไปตลอดกาล
เออแล้วตีความว่าไงอะ
หมายถึงอะไร
I saw the ที วี Go เนี่ย
เอาจริงๆว่าผมผมคิดว่าแม่งมันคือภาพสะท้อนของ ชีวิตทุกคนน่ะที่โตมากับ อะไรแบบเนี้ย
ผมคิดถึงมันมากเหมือนกันนะ ตอนที่เราสามารถเป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องแคร์ใครเลย แต่พอโตขึ้น เราต้องเปลี่ยนตัวเองไปเพื่อที่จะเป็นที่ยอมรับในสังคม จนสุดท้าย ตัวตนของเราในวัยเด็ก ก็ได้ตายไป โดยที่เราลืมมันไปแล้วด้วยซ้ำสำหรับผมนี่แหละ คือฝันร้ายที่สุดที่ผมจะจินตนาการได้แล้วล่ะครับ ไม่ว่าตอนนี้สิ่งที่คุณจะถูกเรียกหรือถูกจำกัดความอยู่มันคืออะไร สิ่งที่คุณชอบมันจะเป็นแบบไหน แต่ไอสิ่งพวกนี้เนี่ยแหละครับ มันคือสิ่งที่ I Saw the ที วี Glow เลือกที่จะนำมาสะท้อนมุมมองของพวกเราในวัยเด็กที่แม้คุณจะไม่ได้มีประสบการณ์รับชมซีรีส์ Pink Opaque เหมือนกับตัวละครในเรื่อง แต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถเชื่อมต่อกับมันได้ บางทีมันอาจจะเป็นรายการอะไรสักอย่างของเล่น หรือหนังสือสักเล่ม หรือแม้แต่สถานที่ที่หนึ่งที่คุณยังคิดถึงมันอยู่ ยังไงผมก็อยากให้ทุกคนภูมิใจกับมัน ที่มันเคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ หรือแม้แต่ตอนนี้คุณยังจะรักมันอยู่ไม่เคยเปลี่ยน ยังเก็บสิ่งนั้นเอาไว้ แม้ว่าตอนนี้จะเติบโตเป็นคนวัยทำงาน แต่ผมก็เชื่อเหมือนกันนะครับว่าเราทุกคนยังไงก็โหยหามัน ในวัยที่สิ่งที่วุ่นวายที่สุดในชีวิต อาจจะเป็นแค่การแอบทำอะไรสักอย่างโดยที่พ่อแม่ไม่รู้ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาจนถึงตอนนี้นะครับ และเราก็หวังว่าพวกเราจะได้เติบโตไปกับช่วงเวลาของทุกคน ขอให้มีความสุขนะครับ